ช่วงเซอร์ไพรส์ของขวัญคุณหลานจ้า
กำลังจะไปรับของนะคะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
โอ้ยของขวัญป่านนั่นเนี่ย
หนักตัว หนักตัวน่ะ
ป่านตื่นเต้นไหมครับ
แน่นอนครับ
โอ้แน่นอนครับ
เฮ้ย
โอ้ยอะไรอะอะไรอะอยากรู้อะโอ้ยอยากรู้อะอยากรู้
อ่านดิต้องไปอ่านดิ
ค่ะ
1990 บาท
โอ้ย
เป็นหมื่นเลยเหรอ
เบาเบาพี่ป่านเบาพี่ป่าน
อุ้ยอะไรอะ
ไอ้นั่นไงไอ้ที่กดน่ะอะไรวะ
โอ้ย
คอมพิวเตอร์อะคอมพิวเตอร์อะ
ใช่เหรอ
เอ้ยใช่เหรอ
ก่อนพี่ป่าน
เอ้ย
ใช่เหรอ
โอ้ยหั่นเหมือนหั่นหมูเลยเว้ย
จริงเหรอแม่ซื้อคอมให้เลยเหรอ
เอ้ยเบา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 
ดีใจสุดขีดเลย
สุดขีดอ่ะ
เดี๋ยวก็กลับมา
<laughs>
ก้มลงกราบก็เลย
โอ้ยโอ้ย
นั่งลงกราบก็เลย
โอ้ยปานยิ้มปากจะถึงหูแล้วปานเบาๆดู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 หน้าน้องสาวสุดที่รักโหช่วยใหญ่เลยเว้ย
อุ้ยใช่ด้วย ใช่แน่เลยอ่ะ
ใฝ่ฝัน
อุ้ยเอซุส
โอ้ยโอ้ยใช่ไหม
ใช่แน่เลยอ่ะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เอซุสเอซุส
โอ้ยเอซุสเอซุสรู้จักด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ยกินข้าว
ใจเย็นๆเฮ้ย
อุ้ยดูดิ
โอ้ยดูดิดูดิ
เออเบาๆพี่ป่าน
อุ้ยมีหมาด้วย
เฮ้ยมีเมาส์มาด้วยใช่เปล่า
เดี๋ยว
โอ้ยมีเมาส์มาด้วยอ่ะใช่เมาส์เปล่า
ต้องใช่แล้ว เมาเมาเมา
อ๋อไม่ต้องเช่าก้าวดักหนูเลยตัวนี้ นี่ เอ้ยเฮ้ยมีแต่กล่องว่ะ
อ๋อไหนไม่ใช่อ่ะทำ
<laughs>
พี่ป่าเดี๋ยวป่าโดน
โอ้ยความตื่นเต้นของคุณหลานชายนะคะวันเกิดเขานะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าซื้อให้นะคะเนี่ยพ่อจ๋าซื้อแม่จ๋าซื้อให้นะ โอ้ย
เฮ้ย
ดีใจและเป็นเด็กดีนะคะเป็นเด็กดีนะคะลูก
แน่นอนครับเด็กดี
โอ้ยตั้งใจเรียนนะคะ
เติมก็ให้มาช่วยทุก
อุ้ยดูดิ
เติมไป
ฮ่าฮ่าอุ้ย
มีกระเป๋าอะไรเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กระเป๋าผมได้ซื้อให้หลัง
ใช่เหรอ เอซุสไง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ้าวยังไงหนูก็เล่นหนูต้องกราบ
อ่ะก็ออกไปเลยไม่ได้
<laughs> เอ้ย
ใฝ่ฝันนักใฝ่
ไออันนี้มันไอ้นี่
อืมโอ้โห
สีขาวจั๊วเลยอ่ะ
สีอะไรอ่ะไหนหยิบออกมาสิ โอ้ย
ไม่สี
จะช็อก
โอ้ยจะชอบ
ดำ
จะช็อกแล้วอ่ะ
อุ้ย
กระดาษ
อุ้ย
โอ้ย ตั้งใจเรียนนะป่านนะอย่าดื้อนะครับทำตัวเป็นคนดีนะลูก
นี่ไงพี่อยากได้นี้มากเลยอ่ะ
อยากได้มาก
โอ้ย
นี่อยากได้อันนี้ อยากได้มากเลย
เอาทางงานเครื่องนี้ทิ้งเลย <laughs>
อันนี้ไปก่อน
เอาไหนอ่ะ
อ้าวเต้นเต้นเต้น
เล่นเป็นหรือเปล่า
เอ้ ย
มันเปิดไงวะ
เฮ้ย
เป็นที่บ้าเลย
เฮ้ย ตกลงลูกสาวของขวัญใครเนี่ย
ของน้องไปเอาครับ น้องไปเอาครับเขาเอาแล้วครับ
<laughs> เอาพี่ป่านน้อยใจอ่ะมาช่วยกันช่วยกันลูก
นี่บ้าตัวเองด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเปิดช่องตัวเองน้องปายต้องเปิดเกิน3-5 นาทีนะลูก
ลุงศักดิ์ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับของขวัญอันนี้ เดี๋ยวเปิดโชว์ก่อนเลย
ของขวัญให้เนื่องจากอะไรคะเนี่ย
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิดครับ
ของขวัญวันเกิดครับชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะ
โดนใจเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยต้องไปเลย
โอ้ยโด น
<laughs> เดี๋ยวล่น
โอ้ย
เปิดเลยดีกว่าเปิดเลยดีกว่า
หนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงขอบคุณลุงศักดิ์ครับ
ย
ป่านจะเป็นเด็กดีครับจะตั้งใจเรียนครับให้ลุงศักดิ์ภูมิใจครับแล้วก็ขอให้ลุงศักดิ์ได้ลูกตามที่หวังนะครับ
นี่ ครับ
แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
โอ้ยหลักการเป็นเด็กดีนะลูกตั้งใจเรียนนะเยี่ยมน้องไปได้ลายลูก
โชว์ได้โชว์ โชว์สินี่เอาใจ
ได้ของแล้วจะทำไงอ๋ออวยพรให้พ่อจ๋ากับแม่จ๋าว่าไงคะ
หนูต่อไปนี้หนูจะเป็นเด็กดีไม่
อ๋อแต่ก่อนดื้อเหรอ
<laughs> ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อไม่ซนค่ะ
แล้วก็ขอให้พ่อจ๋าแม่จ๋าภูมิใจ
ภูมิใจอะไรอ่ะ
ในตัวน้องปาย
อ๋อในตัวน้องปาย ทำไมภูมิใจอะไรคะ
ภูมิใจที่น้องปายไม่ดื้อไม่ซนและเป็นเด็กดี
เราต้องตั้งใจเรียนไหมลูก
ตั้งใจเรียน
ให้ได้ที่อะไร
หนึ่ง
ไอ้ยา เย่หลานๆชอบนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ ลุงศักดิ์มาขอบคุณสิจ๊ะรออะไร โอ้ย <laughs> อะไรอ้วนซื้ออะไรให้หลาน ซื้ออะไรให้หลาน โอ้ซื้อตู้เย็นโอ้ไม่ใช่เป็นเด็กดีนะลูกนะสัญญาลุงศักดิ์ไว้ว่าไง
จะเป็นเด็กดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย จบคลิปนะจ๊ะจบคลิปนะจ๊ะ